มากันที่นักแสดงตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมกนะคะ ก็ได้ออกมาบอกว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มซี่โครงหักสามซี่ เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ไม่กล้าล็อกประตูอีกเลยละค่ะ หันมาใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หลังตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมก เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มขณะที่เล่นสงกรานต์จนซี่โครงหักไปสามซี่ เมื่อช่วงเมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดได้เจอพี่หม่ำนะคะ ก็เผยว่าตอนนี้อาการเจ็บหายสนิทแล้ว แข็งแรงดีแล้วล่ะค่ะ โดยตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุมาก็บอกว่าไม่กล้าล็อกประตูห้องน้ำที่บ้านอีกเลยนะคะ เพราะกลัวว่าเวลาล้มแล้วจะไม่มีใครสามารถเข้ามาช่วยได้ทันค่ะ
มันก็เจ็บอยู่เป็นเดือนแหละไอก็เจ็บไม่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 มีเอฟเฟกต์แล้วพยายามเลี่ยงๆไว้แล้วกันเวลาเล่นน้ำเล่นอะไรผสมสงกรานต์เนี่ยคือลื่นๆเนี่ยผมถึงบอกว่าตั้งแต่นั้นมานะไม่ไม่ล็อกประตูเลยนะกลัวจะล้มเมียเหมือนกันผมก็บอกให้เมียอย่าล็อกนะถ้าล้มอ้าวเอ้ยมันยังยังพอพอทนไง เออเข้ามาช่วยได้